สวัสดีค่ะ Hello my friend welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ จากเพื่อนยูทูบเบอร์ด้วยกันนะคะ ซึ่งยูทูบเบอร์ป้ายแดงคนนี้นะคะ เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ โดยเฉพาะวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ ซึ่งหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยเป็นใครนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมาดามหลินจะหาข้อมูลนะคะ มาอธิบายไว้ในแต่ละคลิปที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลที่จะได้รับในนี้นะคะ เขาส่งพัสดุมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้ใช้อุปกรณ์คือกรรไกรนะ แกะก่อนที่จะไปเกี่ยวข้าวต่อนะคะ ช่วงนี้ยังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จค่ะ เกี่ยวด้วยมือแล้วทำกันสองคนนะคะ กับพี่ทิศที่บ้าน นี่ พัสดุมาจากไปรษณีย์นะคะ เป็นการส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ก็ติดต่อกันผ่าน Messenger นะคะ เขาก็เขาก็แจ้งมานะว่าเขาส่งอันนี้มาให้นะคะ Messenger ใน Facebook เนี่ย มันก็ดีอย่างมันสามารถโทรคุยก็ได้นะคะ แต่ว่าแต่ว่ามันจะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ ซึ่งมาดามหลินเนี่ย เวลาไปนามจะไม่ได้เปิดเน็ตตลอดเวลา เพราะว่าเราจะประหยัดเนาะเออจะใช้เน็ตเฉพาะอยู่ที่บ้าน เพราะที่บ้านจะมีเน็ตบ้านอยู่แล้วของ สาม บี บี นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ยกเลิกสัญญาณไปพักหนึ่งเพราะว่าติดปัญหาเรื่องการชำระค่าใช้จ่ายเนาะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาสมัครเหมือนเดิมแล้วนะคะ แกะแบบทุลักทุเลหน่อย อ่า เราจะมาดูแทนแทนแทนตึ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 นห่อกันกระแทกมาอย่างดี เห็นไหมคะ กล่องนี้นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูนะคะ อู้ห่อแบบกันกันชำรุดดีมากนะคะ นี้นะคะหนึ่งห่อ อันนี้เป็น สติกเกอร์นะคะ รูปหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ เอาไว้ติดรถนะคะ ติดรถเนาะ นี่หลวงพ่อเพี้ยนจะท่านจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่รู้จักนะคะ ลองค้นหาประวัติหลวงพ่อเพี้ยนได้นะคะ ในอินเทอร์เน็ตเนาะ หาจาก Google ก็ได้นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ติดรถยนต์นะคะ ที่ทางท่านSornorChannelส่งมาให้นะคะ ตอนนี้สติกเกอร์ได้มาสี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่เหลือในนี้นะ ในนี้นะคะ เราได้อะไรอีกนะคะ ในนี้นะคะ เอามา ก็จะใช้กรรไกรอีกเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเขาติด อ้อ ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ แค่ดึง แค่ดึงนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้น อ่า นี่ต้องใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามัน นะ ก็ไม่ต้องใช้เท่าไหร่ นี่ ลุ้นนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ พันหลาย พันหนาไว้ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ เรียกว่าห่อกันหลายชั้นนะคะ เพราะว่าวัตถุมงคลนี่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ สำหรับคนที่ศรัทธานะคะ แล้วก็ทาง อู้ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดมาก คือเรื่องของเรื่องนะคะ มาดามหลินอยากได้พระไพลีพินาศนะคะ ทีนี้ทางสน.เองนี่เขาศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ เขาก็เลยให้มานะคะ ซึ่ง โอ้โห นี่อันนี้จะเป็นรูปหลวงพ่อเพี้ยนด้านหน้านะคะ เลี่ยมมาให้อย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นพญาครุฑค่ะ พญาครุฑนี่ก็รู้แล้วนะคะว่าเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นสมมุติเทพเนาะ ตามตำนานนี้เดี๋ยวไว้มาดามหลินจะเอามาทำคลิปเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่ แต่ว่าถ้าใครเคยอ่านประวัติเนาะ ตำนานพญาครุฑนี่มีอิทธิฤทธิ์มากนะคะ คือทรงอำนาจค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ว้าว ท่านผู้ชม อะไรรู้ไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มันคือ มันคือไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่นี่ก็เป็นเด็กใช่ไหม ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ว้าว ตะกรุดไอ้ไข่นะคะ เราจะเนี่ยจะได้เรียกโชคเรียกลาภ มีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเนาะ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เป็นหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ เป็นวัตถุมงคลอีกหลายองค์เลยค่ะ นะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ เนื้อดินเนาะ อันนี้เรียกไม่ถูกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ เอ่อ คนที่เก่งในเรื่องของวงการพระเครื่องนะคะ หรือวัตถุมงคลนะคะ นี่แหละค่ะ เยอะค่ะ เยอะ ให้มาหลายองค์มากเลยค่ะ เดี๋ยวนับดูนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อู้ ให้มาสิบองค์เลย ว้าว ขอบคุณมากค่ะ นะคะ แกะกล่องพัสดุวันนี้นะคะ ก็สรุปนะคะ จากช่องSornorChannelนะคะ เป็นเพื่อนยูทูบเบอร์ป้ายแดงเลยค่ะ เขาใช้เวลา เจ็ด เดือนเนาะ ในการที่ได้รับพินเลยนะคะ เพราะอะไร หนึ่งในนั้นนะคะ สำคัญเลยนะคะ ถ้าท่านยังไม่เคยดู เข้าไปดูนะคะ สน S O R N O R แล้วก็วรรคนะคะ C H A N N E L เป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัตถุมงคล แล้วก็ เอ่อ จะมีพาไปชมหรือไปพูดคุยกับนักสะสมพระเนาะ ก็คือคนที่ศรัทธานะคะ ก็จะได้ชมเครื่องรางของขลังนะคะ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มารู้อีกนะคะ ใน ใน Facebook นะคะ เอ่อ เพจ sornorchannel เนี่ยนะคะ สนพระเครื่องเนี่ยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวจะลงชื่อเพจไว้ให้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีไลฟ์สดแจ้งข่าวสารนะคะ เขามีชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ ซึ่งจะจัดนะคะ จะจัดประกวด เอ่อ คนที่สะสมนะคะ คนที่เป็นลูกศิษย์ก็ดี แล้วก็ส่งเข้าประกวดได้วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ลองติดต่อกันไปดูนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากเนาะ เพราะว่ามาดามหลินก็ยุ่งๆนะคะ เพิ่งจะ เพิ่งจะไปเห็นไลฟ์สดเมื่อวานของเขานะคะ อยากให้ทุกท่านลองเข้าไปเป็น เอ่อ แฟนคลับนะคะ แล้วก็ติดตามดูนะ เอ่อ ปาฏิหาริย์หรือเรื่องราวนะคะ อันนี้เนี่ยต้อง ต้องประสบด้วยตัวเองนะ แล้วถึงจะรู้ว่าท่านนะคะ หลวงพ่อเพี้ยน ซึ่งตอนนี้ท่าน ท่านมรณะไปแล้วเนาะ ก็เหลือแต่ความศรัทธาของศิษยานุศิษย์นะคะ ท่านมี เอ่อ คุณนะคะ ช่วยเหลือลูกศิษย์หรือคนที่ศรัทธาและบูชาท่าน เอ่อ มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนติดตัวไว้ จะเป็นในรูปของพระแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบ เอ่อ เนื้อโลหะนะคะ เนื้อทองเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ คืออยู่ที่จิตใจเราค่ะ ถ้าจิตใจเรานะ เอ่อ เช่าเขานะคะ ไปบูชาแล้ว แล้วได้ ได้ประสบแต่สิ่งที่เหลือเชื่อ หรือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเรานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องโชคลาภ ไม่ว่าจะเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ จากที่ร้ายกลายเป็น เอ่อ รุนแรงเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คร่าวๆนะที่เคย เคยได้ฟังมานะคะ เอ่อ จริงเท็จยังไงเนี่ยอยากให้ไป รับชมช่องSornorChannelนะคะ แล้วก็จะได้เห็นเคสต่างๆ ซึ่งก็เข้าใจว่าเดี๋ยวทางเจ้าของช่องหรือยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็จะ ค่อยๆนะคะ แบ่งปันประสบการณ์ตรงนะคะ จากเขาหรือไปพูดคุยกับผู้ที่บูชา วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนแล้วได้มี ประสบการณ์นะคะ ที่ที่เกิดจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านหรือไม่นะคะ ยังไงนะคะ อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ เราจะต้อง ศึกษานะคะ ศึกษาแล้วก็ ลองดูหลายๆเคสนะคะ แล้วค่อยเอามาสรุปกับตัวเองว่าเราอยากจะ เป็นลูกศิษย์ท่านไหมนะคะ ทุกอย่างมันต้องพิสูจน์นะคะ แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เราก็ต้องเอ่อ ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ใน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 ใจเราแล้วก็ในสมองของเราไว้นะคะ แล้วค่อยๆใช้เวลานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย